Dancouga เป็นซูเปอร์โรบอทประเภทประกอบร่างที่มีความแตกต่างจากยูนิตประกอบร่างประเภทเดียวกัน คือประกอบด้วยยูนิตสี่เครื่องที่สามารถต่อสู้ได้ด้วยตัวเอง และมีการเปลี่ยนโหมดของตัวเอง จากโหมดยานพาหนะ โหมดสัตว์ และโหมดหุ่นยนต์ Dancouga เกิดจากการประกอบร่างของยูนิตทั้งสี่นั้น สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเราจะมาพูดถึง Dancouga ค่ะ Dancouga สูง สามสิบสี่จุดหก เมตร หนัก หนึ่งร้อยสิบสี่ ตัน ประเภทซูเปอร์ Dancouga Super Beast Machine God เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึงธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บนทีวีมี สามสิบแปด ตอน นายทหารสี่นาย ชิโนบุ ซาร่า มาซาโตะ และเรียว ขับยูนิตรูปสัตว์สี่แบบ นกอินทรี เสือ เสือภูเขา และแมมมอธเพื่อแย่งชิงพื้นที่จากการลุกรานของจักรวรรดิมูเกะ Dancouga เป็นซูเปอร์โรบอทประเภทประกอบร่างที่มีความแตกต่างจากยูนิตประกอบร่างประเภทเดียวกัน คือประกอบด้วยยูนิตสี่เครื่องที่สามารถต่อสู้ได้ด้วยตัวเอง และมีการเปลี่ยนโหมดของตัวเอง จากโหมดยานพาหนะ โหมดสัตว์ และโหมดหุ่นยนต์ Dancouga เกิดจากการประกอบร่างของยูนิตทั้งสี่นั้นข้อมูลจำเพาะ ยูนิตประกอบร่าง ในซูเปอร์โรบอทวอร์บางภาค Dancouga สามารถแยกร่างต่อสู้ได้ แต่บางภาคก็ไม่สามารถทำได้ ภาคอัลฟาจะมีการเข้ามาของตัวละครใหม่ อลัน และยูนิตแบล็กวิง เรื่องราวของ Dancouga ในทีวีซีรีส์มีการอ้างอิงความเชื่อในศาสนาคริสต์ และมีการอ้างอิงถึงปรัชญาในลัทธิเต๋า นักบินหลักและยูนิตที่ปรากฏ ชิโนบุ ฟูจิวาระ อีเกิลไฟเตอร์ ดาคูก้า นักเรียนโรงเรียนทหาร นักบินหลักของ อีเกิลไฟเตอร์
愛の
และเป็นส่วนหัวของดังคูก้าเมื่อประกอบร่างแล้ว
悪しき空間を名付けてダンクー光河拳、やってやるぜ。
อลัน อิกอร์ แบ็กวิง นักบินยูนิตรูปเหยี่ยว มีเพิ่มเข้ามาใน Super Robot Wars Alpha นอกจากเป็นยูนิตที่เป็นอิสระแล้ว ยังสามารถประกอบกับดันคูก้า เพื่อเป็นส่วนปีก และทำให้ดันคูก้ากลายเป็นไฟนอลดาคูก้า ซีรีส์ออน ซี
俺たちのやつ
เอฟ อัลฟาอิมแพค
見せてやるぜ。
เจ
アグレッシブビーストモード。
หกสิบสี่ จี ซี แซด
やってやるぜ。
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
覚悟はいいか。サラ、リョウ、マサト、行くぜ。ダンクーケン。
この私の宇宙の聖域に踏み込み、そしてこの私を怒らせてしまったことを後悔させてやる。
愛の心にて悪しき空間を断つ。名付けてダンクー光河拳。うわー、やってやるぜ。
貴様らよく。